สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Teacher Service ครับก็มีโอกาสได้แก้ปัญหานะครับ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ คาบูนะครับมัน ล็อกเบาะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ เนี่ยนะครับล็อกไม่ได้นะครับ ล็อกไม่ได้ นะครับสาเหตุที่มันล็อกไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนั้นนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ สายนะครับสายที่ดึงนะครับมัน มันหักนะครับเห็นไหมครับปกติไม่ต้องต่อแบบนี้นะครับมันหักพอมันหักแล้วมันหลุดครับมันหลุดล็อกแล้วไอ้ ตัวไอ้ที่เกี่ยวล็อกเบาะมันเห็นไหมครับ มันอยู่ลักษณะนี้ เอาวิธีการเปิดเปิดยังไงนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ นี่นะครับ ดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ ตอนนี้ เบาะเปิดแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ท่าที่มันล็อกเบาะนะครับ อันนี้คือท่าที่มันล็อกเบาะนะครับ อันนี้คือท่าที่มันล็อกเบาะครับวิธีเปิดนะครับ นี่ครับ ข้างล่างตัวนี้นะครับดึงเข้าหาตัวครับนี่ครับ ตอนนี้ก็สามารถล็อกเบาะได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ นี่ครับเรียบร้อย วิธีการแก้ปัญหานะครับก็ เปลี่ยนสาย สายเปิดเบาะใหม่นะครับสายเนี่ยนะครับเส้นนี้ ก็จบงานครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ